ต้องขอบคุณผู้บริหารรัฐบาลในสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับที่เขาผ่านพรบฉบับนี้ออกมา คือเราต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยเนี่ย เป็นปัญหาที่ทำให้เรามีคนเสียชีวิตปีละ สองถึงสาม หมื่นคน แล้วก็ทำให้มีคนที่เสียอนาคต เนื่องจากดื่มมากเกินไปเนี่ยประมาณเกือบสองล้านคนนะถ้าเราไม่มีพระราชบัญญัติเข้ามาควบคุมการขายการโฆษณา ปัญหาเหล่านี้จะทวีความรุนแรงขึ้นมาก สังคมเรามีคน หลายส่วนประกอบกันในส่วนผู้ขายก็คงต้องการ อิสระเสรีในการขายให้มากที่สุดการโฆษณาให้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีเยาวชนมีคนที่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นต้องถ่วงดุลกันขายได้ผลิตได้แต่ต้องอยู่ในกรอบในกติกาซึ่งพรบที่ออกมาเนี่ย ก็ก็ถ่วงดุลละ ว่า ไม่สามารถขายกันได้ตลอดเวลานะไม่สามารถที่จะขายกันได้ทุกสถานที่นะไม่สามารถที่จะโฆษณาได้อย่างเสรีต้องมีขอบเขตเอาไว้เพื่อปกป้องคนที่ป้องกันตัวเองไม่ได้เยาวชนของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ถ้าเราปล่อยให้โฆษณาอย่างเสรีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเยาวชนติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากมายนะครับ กฎหมายฉบับปัจจุบันเนี่ยก็มีความดีของมันเองอยู่ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยจะมีอยู่ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นการโฆษณาเราเรียกว่าโฆษณาแฝงตราของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขาไม่ให้โฆษณาก็เอาตราเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่น เราเรียกว่าตราเสมือนซึ่งอันนี้สร้างปัญหาเยอะมากอันที่สองก็คือเรื่องของความร่วมรับผิดชอบของ ผู้ขายผู้จำหน่าย ปัจจุบันเนี่ยเราค้าขายเสรีใช่ไหม ผมผมมีหน้าที่ขายอย่างเดียว แต่คุณดื่มแล้วคุณไปเกิดอุบัติเหตุ ไม่เกี่ยวกับผมอันนี้ไม่ได้ ในประเทศอื่นๆเขาจะวางกติกาเลยว่า ทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบในการกระทำของตัวเอง อาจจะมีเรื่องอื่นๆที่ก็เป็นเชิงน่าคิดนะ เช่นบอกว่ารัฐสนับสนุนผูกขาดให้กับบริษัทใหญ่ๆก็เป็นประเด็นน่าคิดว่าถ้าอย่างนั้นจะมีวิธีการยังไงบ้างที่ไม่ผูกขาดนะแต่ทุกคนที่ประกอบกิจการคุณต้องอยู่ภายใต้กฎกติกา ซึ่งรัฐกำหนด ทุนอุปถัมภ์เนี่ยสำคัญนะครับ ในต่างประเทศอย่างออสเตรเลียหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะพยายามไม่อนุญาตให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไปสปอนเซอร์ อะไรต่างๆเพราะเขาถือว่า มันเป็นการสร้างความนิยมชมชอบให้กับเยาวชนนะเอาไปเรื่องกีฬาเรื่องศิลปะอะไรอย่างเนี้ยมันควรจะมีเส้นแบ่ง นะครับ เรามักจะคิดว่าเราเป็นประชาชนเราก็รอ นักการเมืองเขาออกกฎหมายมาแล้วก็มาบังคับใช้กับเราควรจะเปลี่ยน คือถ้าสมมติเขาจะมีการแก้ไขพรบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะเเราต้องติดตามว่ามันจะแก้ไขประเด็นไหนบ้างประเด็นเหล่านั้นนะมันมีประโยชน์ กับเรากับลูกหลานปกป้องลูกหลานของเราไหมหรือมันเป็นประโยชน์กับทางธุรกิจ คือพรบเนี่ยควรจะต้องกระจายอำนาจลงมา ให้ประชาชนในจังหวัด ในชุมชนเนี่ยมีส่วนในการออกกฎกติกาอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าเราทำให้ประชาชนเป็นเจ้าของ กฎหมายเป็นคนที่ ช่วยดูแลกฎหมายก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ประชาชนได้ประโยชน์อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเพียงพรบที่ปล่อยให้นักการเมืองไปไปพูดคุยกันนะครับให้ เป็นหูเป็นตาช่วยผลักดันในสิ่งที่เป็นประโยชน์